เออสวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม <coughs> ก็บ่มีหยังมากมายครับมื้อนี้ก็จะพามาดูครับ น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เพราะว่าถามทีมงานแล้วก็ น่าจะหมดแล้วครับป่านนี้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันสิปีใหม่แล้วก็ว่าได้ <laughs> น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วก็เจ้าสุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับ เก็บครับเนี่ยแปลงนี้ยี่สิบไร่นะครับ ก็ตะเวนเขาหู้พอดีพี่น้อง มันมันแห้งครับ มันเกี่ยวหยากพี่น้อง <coughs> มันก็บ่เกี่ยวหยากหรอกแต่มันมันโครงเคลงน่ะ มันโครงเคลงแล้วก็มันไหน้อยนะทุกคนนะ ก็สมแต่ว่างานเก็บนะครับ สมแต่ว่างานเก็บวันละยี่สิบไร่นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สมแต่ว่ามันเป็นงานเก็บเนาะพี่น้องเนาะ อืมกระจอกกระแจกให้หน่อยๆหน้าแห้งๆกระแท่หกๆเข่ามีบมีบเข่าขอบขอบนี่ละมีทุกรสชาติครับพี่น้องอู้เอาวิวภูพานยำแรงมาฝากครับ น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วแหละ <coughs> ก็ยัง <coughs> มันเป็นอะไรหรอกพี่น้อง มันเหมือนกับหมดงานแล้วอะแล้วความรู้สึกเราเหมือนว่า <coughs> เรายังเรายัง <laughs> เหมือนเราจะต้องจากอะไรไปสักอย่างนะครับ เหมือนเราจะต้องจากหน้างานที่เราเคยทำอยู่นะครับกลับบ้านกลับช่อง แต่ว่าผมว่าจะเอารถไว้นี่ก่อนนะครับ ผมว่าจะเอารถไว้รอรอดูนาปังนะครับ รอดูนาปังถ้าเบิ่งว่าผมสิได้เกี่ยวนาปังทั้งพี่บอนะครับ <coughs> ผมว่าจะเอารถไว้แต่เกี่ยวนาปังอีกสี่ห้าเดือนข้างหน้านะครับ ผมว่าจะเอารถจอดไว้บ้านเสียบดก่อน หรือว่าเบิ่งสถานการณ์ครับ ถ้าบ่คือบ่เป็นตามีเขาเกี่ยวผมก็ <coughs> จะเอากลับบ้านนะครับ นี่แหละครับ ข้าวแปลงสุดท้ายของปีนี้ครับ น่าจะจบฤดูกาลด้วยแปลงนี้แหละ ก็ลุยกับเจ้าตั้มตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับ มาฮอดมื้อนี้ก็ถือว่าหลายมือพอสมควรนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเกี่ยวอยู่บ้านเฮานะครับ นี่ครับ ง่ายบ้างยากบ้างนะครับ อืมปะปนกันไปนะครับ ขึ้นชื่อว่าการทำงานนะครับ มันก็บ่ได้สบายแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้สำบายคือนอนอยู่เฮือนนะครับ แม่นบ่ ขึ้นชื่อว่าการทำงานครับ จะเข้าใจผิดว่ามันต้องสบายมันก็ไม่ใช่ครับ บางงานก็มีเหนื่อยนะครับ บางงานก็มีสนุก บางงานก็ท้อบ้าง เหนื่อยบ้างนะครับ อืม ปะปนกันไปมีทุกรสชาติชีวิตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฤดูของความแห้งแล้งเข้ามาเยือนนะครับ ต่อไปก็สิแห้งสิแล้งต้นไม้ก็สิร่วนใบนะครับ ภูเขาทั้งหน้าที่เราเห็นเขียวแหน่บ่แหน่ต่อไปมันก็สิแดงจึ้งครึ่งนะครับ พี่น้อง <coughs> ก็วันสุดท้ายแล้วนะแม่ แม่จำปาของเรา บื้อแม่จำปาว่าซั่น มื้อสุดท้ายแล้วอีหล่าเอ้ย แล้วล่ะครับ มื้อนี้ละ สุดท้ายและท้ายสุดได้พักผ่อนแล้ว หลังจากที่ หลังจากที่บืนลมบืนตม บืนแห่งมานำกันนะครับ ก็ถือว่าค้ำคูณอยู่นะครับ รถคันนี้ ซื้อมาก็อาจจะมีต้องซ่อมเช็คบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ว่าถือว่าค้ำคูณสำหรับผมนะครับ <coughs> สู้ได้ถึงทุกวันนี้ถือว่าเก่งมากแล้วครับ ได้น้อยได้มาก ผมก็ยังบ่ฮู้นะครับ ว่าผมเหลือน้อยเหลือหลายส่ำใดนะครับ ได้น้อยได้หลายส่ำใดผมยังบ่ทันได้รวมนะครับ แต่ว่ามาหนองบัวลำพูนี่ <coughs> ได้ร้อยกว่าไร่อยู่ครับ ร้อยต้นๆนี่แหละ ร้อยกลางๆ ประมาณนี้นะครับ ประมาณร้อยกลางๆนะครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณร้อยสามสิบสี่สิบประมาณนี้นะครับ ก็ดีกว่านอนอยู่บ้านนะครับ อืม ห้าบาทสิบบาทดีกว่านอนอยู่บ้านครับ เหลือนิดเหลือหน่อยก็หักค่าน้ำมันหักค่าคนขับ <coughs> ก็เหลือนิดหน่อยก็บ่เป็นหยังครับ อืม ก็ถือว่ามาหาประสบการณ์นอกบ้านนะครับ เพราะว่าเราบ่เคยออกเกี่ยวข้างนอกเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีนะครับ แล้วก็ <coughs> มาเจอ เอ่อ เพื่อนฝูงทางนี้นะครับ ที่ต้อนรับพวกเรา แล้วก็ให้ความอบอุ่นเราอย่างดีนะครับ ทีมงานเสี่ยโบ๊ทนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> หลักๆก็ผมพักอยู่บ้านเสี่ยโบ๊ทนะครับ ก็ถ้าเสี่ยโบ๊ทบ่ได้ให้มาเฮาก็บ่ได้มานะครับ งานนี้ <laughs> มิตรภาพที่ดีครับ แปลงสุดท้ายของปีแล้วแหละพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ว่ามีไก่หลงมามื้ออื่นนะครับ ถ้าไม่ไม่มีว่าไก่หลงมามื้ออื่นนะครับแต่ตามที่ผมขี่รถเลาะเบิ่งน่าจะเหลือแต่ต่อเฟืองแหละครับนะครับ ผม ผมก็พูดถึงนะผมก็ วันๆอยู่ตั้งแต่มาวันแรกนะครับ ก็เหมือนว่าผมมามันหลาโพดนะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดจังไดได้ผมทีมงานทั้งบ้านบ่ได้นะครับเนาะ พอผมแล้วทั้งบ้านผมคิดว่าเออมันเกี่ยวเลยไปหาหกสิบไร่ เสียบทก็ว่าก็สิบ่พอได้อยู่บ่นะครับเพราะว่าผมมาหลาจักหน่อยนะครับ <coughs> ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็สิได้หลายกว่านี้อยู่นะครับแต่ว่าก็คือเราทิ้งงานทั้งบ้านไม่ได้เราก็จำเป็นจะต้องอ่าเก็บงานทั้งบ้านก่อนนะครับแล้วก็เฮาก็จังได้มานะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิตนะครับ <coughs> เกิดอยู่ดีมีแห้งเกิดว่าปีหน้าเพิ่นให้เฮามาอีกนะครับเฮาก็สิได้เตรียมตัวนะครับเฮาก็จะได้รู้ว่าเราควรทำตัวยังไงนะครับ เราควรเตรียมอะไรบ้างนะครับ <coughs> ถ้าเฮาบ่มาเฮาก็บ่ฮู้เฮาก็บ่เห็นนะครับเฮาก็ได้แค่ได้ยินเขาว่าแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ที่ขัดไม่ได้ก็ต้องขอบคุณชาวนานะครับทุกเจ้าที่เอิ้นใช้บริการพวกเฮานะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ <coughs> ช่วงกินข้าวนะครับผมก็เปลี่ยนร้านนะครับผมเกี่ยวลงมาทางนี้ ผมก็เปลี่ยนให้ร้านพักผ่อนนะครับพอดียางที่เหลือผมลากเข้ามามันไปเหยียบ ไอ้เศษปูนนะครับ ไปเหยียบเศษปูนมาที่นี่ยางระเบิดนะครับผมก็เลยเอาไปเปลี่ยนมาหันผมเกี่ยวไอ้อุ้มนึงให้ร้านพักนะครับก็ได้กันพักผ่อนนะครับ ผมก็เอายางไปเปลี่ยนมาเมื่อกี้นะครับเอามาใส่เรียบร้อย ก็เหลือแค่บิ่งนี่แล้วก็ไปเก็บตรงนั้นอีกน้อยหนึ่งครับบิ่งหนึ่งนิดเดียวนะครับก็จะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นฤดูกาลนี้นะครับ อึ๊บ นี่ครับเขาขอบครับเขามะลิเลยครับเนี่ย หักข้อห่วงไปแล้วนะครับขอบไปแล้วนะครับ ก็คือว่า เอาตรงๆเลยนะครับ ช่วงนี้รถจอดหมดแล้วนะครับ โอ้ผมบอกอย่างนี้ก็ไม่ต้อง ผมบอกเลยว่าช่วงนี้ รถเขาจอดเบิดแล้วครับจอดเบิดทุกคันแหละก็ว่าได้นะครับพี่น้อง ในละแวกนี้นะครับ เขาจอดกันหมดทุกคันแล้วนะครับมีแต่ผมนะแล่นเก็บงานนะครับ <coughs> ก็ ผมมองว่าถ้าสมมติว่าผมบ่ได้มาเก็บตัวนี้ก็อาจจะมีคันอื่นมาเก็บหรือว่าอาจจะบ่มีคันมาเก็บก็บ่ฮู้นะครับแต่ว่าสมมุติว่าถ้าบ่มีรถมาเก็บงานให้เพิ่นนะครับเจ้าเบิ่งมุกเจ้าเบิ่งสภาพเขานะครับ เนี่ย มันหักเบิดแล้วครับ มันจะผุทิ่มหมดแล้วนะครับ คิดสภาพดูถ้าสมมติว่าผมบ่ได้มาเกี่ยวแล้วก็บ่มีรถมาเกี่ยวเลยนะครับ โอ้เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนะครับเพิ่นก็สิบ่ถิ่มไว้ซี่บ่พี่น้อง จ้างคนมางานมาเกี่ยวมือมันก็คงจะบ่ไหวแล้วมั้ง เกี่ยวมืออยู่นี่ฮอดปีใหม่ก็บ่แล้วครับผมกล้าเว้าเลย เพราะว่ามันหักจังซี่มันเกี่ยวยากนะครับเกี่ยวเกี่ยวบ่ได้เลยแหละนะครับ อันนี้เพิ่นก็ซ้ำว่ามาให้เล็มเขานะครับได้ซ้ำใดก็เอาเพิ่นก็ว่า พูดถึงความคุ้มค่าสำหรับเขาก็บ่มีหรอกครับ คันที่เขาสภาพนี้ลักษณะนี้ถามถึงความคุ้มค่าขาดทุนนะครับบ่ต้องถามหาถึงความคุ้มค่านะครับ ต้นทุนสูงนะครับในการทำนานะครับ แต่ที่จ้างรถเกี่ยวนะครับถ้ารถเกี่ยวบ่มาจะไปจ้างคนเกี่ยวจะว่าเกี่ยวอยู่นี่เบิดค่า เบิดค่าจ้างอีกจักหมื่นนะครับจังสิแล้วนะครับไม่ต้องถามว่าเกี่ยวหมดกี่อีกกี่พันถึงจะเสร็จนะครับต้องบอกว่าเกี่ยวอีกกี่หมื่นถึงจะเสร็จนะครับ ก็ ผมมาทีหลังนะครับตามเก็บให้นะครับอืมบางเจ้าเพิ่นก็ว่าทาแล้วทาอีกทาก็บ่มีผู้ใดมาเกี่ยวให้นะครับ ผมก็ไปเกี่ยวให้นิดๆหน่อยๆผมก็ไปนะครับในเมื่อผมตั้งหน้าตั้งตามาเกี่ยวข้าวนะครับนิดๆหน่อยๆผมก็ไปนะครับ ผมเก็บให้หมดนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ <coughs> ผมเก็บให้หมดนะครับก็ ผมก็ดีใจนะครับสำหรับชาวนาที่พวกผมไปเกี่ยวให้แล้วเพิ่นบอกว่าปีหน้าหมู่เจ้ามาอีกเด้อนะครับ ปีหน้าหมู่เจ้ามาอีกเด้อคือบางทีเราเหนื่อยๆเนาะ เฮาก็ ก็รู้สึกแบบว่า เราทำงานเหนื่อยเราทำงานเต็มที่ครับ ถ้าเจ้าของนาว่าโอ้หมู่เจ้าเออแค่เขาชมบอกว่าพวกเราเกี่ยวดีทำงานเรียบร้อยนะครับปีหน้ามาอีกเด้อ ส่ำนี้หมู่เฮาก็ดีใจแล้วครับ <coughs> แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่ ติดตามพวกเรามาตั้งแต่แรกๆนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเนาะอาจจะบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะบางทีกลับไปยามแลงก็ผมเตือนอาบน้ำกินเพื่อสิออกมาหาซื้อแนวกินนะครับเพราะว่าบางทีผมก็ ผมก็ไม่ค่อยอยากรบกวนเสี่ยโบ๊ทเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแค่ที่อยู่ที่หม่องอยู่หม่องเซา ก็พอแห้งแล้วนะครับ <coughs> ผมต้องออกมากินข้าวข้างนอก บางทีนะครับ กลับไปฮอดบ้าน บางทีผมก็พาหลานออกมาหาซื้อของข้างนอกนะครับ บางทีก็เพิ่นก็หาข้าวหาน้ำสู่กินนะครับเฮาก็รู้สึกเกรงใจเพิ่นนะครับ เลิกงานส่วนมากเลิกงานมืดทุกมื้อนะครับเลิกงานมืดทุกมื้อ ก็อาจจะบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์แต่ว่ามีเวลาว่างผมก็เข้าไปอ่านอยู่นะครับแต่ว่าผมบ่ค่อยได้ตอบนะครับ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามพวกเราด้วยดีเสมอมาแล้วก็ที่คอยให้กำลังใจพวกเรานะครับนะ มื้อนี้ก็สุดท้ายและท้ายสุดนะครับเนาะเดินทางเข้ามาสู่แปลงสุดท้ายของปีนะครับ ปิดฤดูกาลปีนี้ก็ <coughs> ไม่รู้จะว่ายังไงพี่น้อง จักจะว่าอย่างไรนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ <coughs> ก็บ่มีแนวสิเว้าพี่น้อง มันความรู้สึกมันเป็นจั่งใดบ่รู้นะครับ มันบอกบ่ถูกนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ